มันไม่มีเนื้อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลู่เพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เช้านี้แม่ติ๋มก็ทำซุปเห็ด ซุปเห็ดอะไรนะ ที่อ่ะ
ใครอ่ะ
ที่ชะชะนีแก่ทำมา
เห็ดใครอ่ะ
เห็ดไทย
ใครเหรอ
ก็ถามไงว่าเห็ดใคร
ก็เห็ดไข่
ก็มันเห็ดไข่ไง
เห็ดปลวก เห็ดปลวก
อ๋อ
มันจะเกิดอยู่ที่แอฟริกา
ป้าดไปเกิดยังอยุไกลแท้
ไปเกิดอยู่ไกล
อยู่เมืองฮ้อนแต่
มีหน้าล่ะรสชาติคุ้นเคยอ่ะกินเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนเหมือนตอนตัวเองอยู่ออสเตรียอะไรเงี้ยแบบ
เหรอ แล้วแล้วหน่อไม้นี่แหละมันเกิดอยู่ที่ไหน
หน่อไม้นี่มันอ่าจากฝรั่งเศส มันเหมือนมันเป็นหน่อที่คือไม่ได้ขึ้นในเมืองไทยง่ายๆนะแม่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ปกติเมืองไทยมันจะแง่กันแล้วมันจะขึ้นหน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะที่ต่างประเทศคือ
เออ
ตอนนี้คือเขาหาแสงเขาก็เลยหน่อยาว
ใช่ไหม
ใช่
โอ้
นี่ก็ไม่กล้ากินเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่รู้ว่านำเข้ามาจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าของนอกจริงหรือเปล่า เพราะกินของไทยไม่ได้เลย
ใช่ไหมอืมอันนี้ซุปเห็ดปวกพี่น้องแม่ติ๋มเฮ็ดมาให้ลูกให้เต้า
มันมี energy ในการเล่นเนาะ
ไม่ อันนี้ก็ถ้าไม่บอกว่าน้ำเอ่อแซลมอนดองนี้ก็คงไม่กินเพราะว่ากินไม่ได้
ต้องกินแซแซลมอนดอง
แซลน้ำอ่ะน้ำหมักของแซลมอนดองเท่านั้น
แบบดัดริดนิดนึงนี่
อะไรนะ
น้ำอะไรนะ
แซลมอนดอง
แซลมอนเออ
แซลมอนดอง ต้องเอาลิ้นเอาพิสมนิดนึงแบบแซลมอนดองอ๋อเอ่ออ่า the mouse yeah อ่ะลิ้นดันลิ้นลิ้นออกมา
เออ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  อ
แซลมอนืดอง
ม
เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นแบบโอ๊ยปลาร้าอะไรกินไม่ได้นะ ต้อง
อืม
ใช่ไหม
เป็นอ่าน้ำหมักจากของแซลมอนอะไรนะนำเข้าจากยุโรปแล้วมีไหมเนี่ย
อืม
ผิดกระบูนมากเลยกินไม่ได้นะ ถ้าเป็นของไทยอ่ะ อ๋อ
อุ้ย
โอเค พอได้อยู่ท่านเนี้ย
นี่ดาวหวานก็ยังเห็นง่ายๆแล้วสูเห็ดเนาะมีแห้งหลายเนาะ
เพราะว่าการที่เราจะเลือกกินอะไรสักอย่างเนี่ย ของจำไว้เลยว่าของไทยอ่ะ มัน เอ่อกระบวนการทำมันเอ่อ
มานั่งเฝ้าคือยังสำนักอัน
ไม่ค่อย
ขอเลขแท้นี่แหมมานั่งเฝ้าคือยังมาขอเลขแท้
วันนี้วันที่สิบสามแล้วเด้
นี่นี่ก็นั่งคือยังอัน
บอน
เลขเลยล่ะ
ตัวใดเนาะจางวันนี้
โอ้ยบอบอบอมีบอบอ
อุ้ยห
อ่
เหลือโอ้
า
ามาแล้ว
แน่โอ้ย
ศูนย์อ้าวออกดีป่ะจ๊ะเอาเอา
เออ
เอาไปแบบซีดา
เอาเอากินเจ้าแม่เจ้าแม่
ไหนไหนขอขอชิมหน่อยว่า
เจ้าเจ้าแม่เออเสื้อเสื้อเจ้าแม่
อันอันนี้เกิดจากที่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าอ่าทางแถบยุ
หมากอันเนี้ยมันเกิดจากที่ไหนอ่ะ
แถบยุโรปนะ
แถบยุโรป
แถบยุโรปเหรอ
แถบยุโรปข้างห้องน้ำ
ใช่
โอ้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 
ไม่จริง ๆอ่ะ
เมืองอะไรยุโรปเมืองอะไรยุโรปเมืองอะไร
อย่าบอกว่าอันเนี้ย บังรับแล
ไหนไหน
อยากจะบอกว่าจริง ๆ อ่ะมันคืออ่าอะไรนะตะขบบ้านเรา
โอ้แต่ มันเป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหม
ใช่มันเปิดไปเติบโตที่แถวออสเตรีย
มัน วิ
แอปแอปแอปอะไรนะแอปเปิล
วิวัฒนาการบอก
เอ๊ะ
แบบดัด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 สิดัดลิ้นดัดลิ้น
เออดัดลิ้นเป็นแอปเปิล
อู
จริง
ถ้าบ้านบ้านเราเรียกอะไร
้
ๆ ตะขบตะขบ
โอ้ยนั่นแหละกูว่าแล้ว
พอตะขบตะขบอะไรไปไปปลูกที่โน่นแล้วมันลูกตัวว่าตะขบแอปเปิล
เออเออ โอ
เออ มันก็เลยแบบ
้
ไม่คนละทัน
เออเออหมักท่านนี่คือกว่าตะครบเด้
อืมเห็นไหมรสชาติมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ
อยู่บ้านเรามันก็เป็นเม็ดเล็กๆเนาะ
อืม
กินเข้าไปแล้วมันจะหวานๆ
หน่วยหน่วยแดงๆใช่ไหม
แต่แดง
อืม
ๆแต่ว่าได้ยินข่าวว่าเขาอะไร อะไรต้องแร่งต้องแร่งสักอย่างนี่แหละ
โอ
อ๋อ
ไม่ไม่รู้จักนะ
้
ไม่รู้จัก
เออ
มันกลายพันธุ์มาจากเอาอะไร
หมาก หมากต้องแร่งหรือเปล่า
เอออะไรสักอย่างนี่แหละ แม่ไม่ไม่รู้
อ๋อ
ถ้าแบบนั้นกินไม่ได้เลยไม่รู้
เออเออเออ
ไม่รู้ แล้วก็อะไรนะที่แบบว่าที่เอามากินอ่าที่แปลเป็นอะโวคาโดอ่ะ
กับแจะ
เออ
เขาบอกว่าเอาพันธุ์มาอะไรก้นคกอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ
ฟ้าหนูหอด้กับคนโคก
อ่ะ
ฝรั่งอย่างมาหูดีทั้งพ่อทั้งแม่มันแต่มันมาเงินแต่ขนาดคนออกวันนี้มาหัวจักเร็ว
ฝรั่งไม่โอ้โหมันมากดโคก
เออกันมาบอกว่าหัวจักแสดงว่าฝรั่งต้องรู้อย่างต้องแรกแน่เลย
เออ เออ
ไม่รู้จักต้องแรง
รู้จักไหมตอน
มันเป็น ต้องแรงไม่รู้จักแต่ว่าพอไปเติบโตที่นู่นมันเป็น
ตอน
มันกลายเป็น
องุ่นมันเป็นพวงองุ่น
กลาย เดี๋ยว
เดี๋ยวมากินโกยอะเหรอ
มา
โอ้ย
มันต้องแรงอย่างนี้แต่ไข่หำอ่ะเนาะ
เออ
โอ้ย
กินไม่เป็นนะอะไรนะ
ไข่หำ
วุ้นวุ้นวุ้นอะไรที่เขากินอ่ามันเป็นอะไรสักอย่างของ
แต่เลยจะได้ไปหอดเยี่ยหมาหน่อยได้แบบนี้เลย
ไม่ไม่ไม่รู้จัก
เออ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
หัวใจกิลีปะ
ไม่ไม่ไม่อะไรนะ
รู้จักไหมหมักหวดขา
ว่าแม่หอดขาคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
หมักหมักหมักหวดขา หมักว่า
ว่าก็ไม่รู้
ไม่มาอยู่เมืองไทยนานแล้วยังครับ
ว่า
มา
เล็บแมวรู้จัก
ขี้มด
มาโดน
ไหมเล็บแมวอ่ะ
เล็บแมวก็พอรู้จักนะมันเป็นดำๆใช่ไหม
เออ
เออ แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
หวดขา
แล้วก็อะไรนะที่มันเห็ดอ่าเห็ดอะไรนะที่คนอีสานชอบกินไหมไม่
เห็ด เห็ดขอนขาวหรือเปล่า
เห็ดหำพระอะไรนะ
ว้า
โอ้ย
อะไรน่ะ
เหลืองๆนะกินเป็นไหมอ่ะ
หำฟานหำฟานไม่ใช่หำพระ
ทำทาน
หำฟาน
ไม่ต้องบ้านคุณปู่คุณย่าคุณทวดแบบเรียกว่าเห็ดเพาะ
อยู่อยู่อยู่ประเทศอะไรครับนี่
อ๋อเหรอ
ฮะ
อยู่ประเทศอะไร
สปรา
สุราษฎร์
ใหญ่ดู แม่แม่ต้องเรียกแกนป้าแกนมา
เอ
เอ้อ
ยก็เลยแบบว่า
อืม
พอซึมซับ อ่า พื้นบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ทานทานได้นิดหน่อยใช่ไหมอย่างนี้
ทานได้นิดหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยตอนแรกก็กินกินแล้วเอ้ยรสชาติ
อันนี้คืออะไร นึก
อันนี้เขาเรียก
นึกว่า
แปลกๆนึกว่าไม่ใช่ส
ว่าอะไร
นึกว่า
ปาเกต
สปาเกตตี้บอก
เคยกินแบบสปาเกตตี้อ่าใส่น้ำแซลมอนดองอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรที่บ้านเหรอ
อ๋อ
แซลมอนดอง
สคาปุส
สปอน
คาปุส
yes สปอนเออ
เออ
อ
เออพอืพอมารู้ว่าเป็นอ่ะข้าวโพดแล้วก็น้ำปลาร้าอะไรโอ้ผื่นผื่นขึ้นเนี่ยนั่นแดงหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ม อืมอุ้ย
กินไม่ได้เลยเนี่ยคนลุกย่ำยาบเลยอ่ะ
โอ้
กินแล้วกินยาแก้แพ้หรือยัง
ฝรั่งหัวเยี่ยหมาหน่อย
แกแพ้ อะไรนะ อะไรหวดค่านะ
อย่าอย่า
เออหวดค่า
หัวขาหัวขาหัว
หวดคา
เออหวดค่าอะไรโอ้กินไม่เป็นเลยอ่ะ
ขา อ๋อ
อะไรนะ สมัยอ่าเด็กๆ อ่าคุณคุณ grandmother พาไป
อ๋อโอ้
พาไปเอาอะไรสมุนไพรมาย้องๆ แล้วก็กำลังแบบชิมอร่อยอร่อยโอ้ยเป็นตัวดิ้นดอกแดกดอกแดกเลยเขาเรียกอะไรนะ
โอ้อะไรนะ
มัน
มา
เอออ๋อ
พวกมา
น้อย
อะไรสุนัขเล็ก
น้อย
ๆ อะไรอ่ะ
โอ้
เออ
ด็อกด็อกด็อก
เออ the dog dog
ด็อก
เออ
dog small อะไร
เบเบเออ
เออ
เชียร์ด็อกน้อย
ฮะ
เชียร์ด็อกน้อย
เออจะ dog น้อยอะไร
เชียร์หมาน้อยนั่นแหละด็อกน้อย
โอ้อะไรกินไม่เป็นแล้วผื่นขึ้น และอีกอันหนึงนะ ตอนคุณเอ่อเด็ดพ่อเด็ดแม่พาไปอะ swimming
ล่าสุดเด็ดพ่อเด็ด
เออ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 
ที่ที่
แม่แล้ว
เออเออ
เสด็จพ่อเดี๋ยวเสด็จ
เอ่อ ฮะ
เด็ดแกน
พ่อเสด็จแม่นี่มาจากไหนนี่
ว่าเด็ดแกนฟ้าแกนมาอยู่อันนี้เด็ดพ่อเด็ดแม่แล้ว
เสด็จพ่อ
พาไปแล้วก็ไปอะไรดเอ่อไปดำน้ำดูปะการังแล้วก็เอาอะไรเหมือนอันอัน
เออ
เมื่อนี้เพิ่นฝากลูกชิ้นมาให้
เทาหรืออะไรสักอย่างมากินแล้ว ชิม
จ้า
สองไม้
ดูแล้ว
โอ้โห
นึกว่าสาหร่ายมันเป็นเส้น
ร้อยห้าสิบ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า
อ๋อเทาอะเหรอ
ๆเอาแย่
โอ้ยโอ้
อ๋อแสดงว่าฝรั่งคนนี้ต้องชอบกินไข่ผำแน่เลย
อ
เออ
อุ๊ย
ต่อจาง
ืม
ไข่ผำ
ผำ ผำไม่รู้จักอ่ะ
รู้จักไหมอ่าอ่าลาบเทาอ่ะเคยกินไหม
มาถ้าลวกอะไม่กินถ้าดิบกิน
โอ้ยโอ้ยหาแดกดากโอ้ยฝรั่งเอียงเนาะ
เออ เวลาเด็ดพ่อเด็ดแม่เอ่อเอ่อ
เด็ดพ่ออะไรอยู่ฝรั่งเด็ดพ่อเด็ดแม่อะไร
เออเออ
grandmother grandfather อ่าสมอะไรนะอ่าอ่าเขาเรียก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 อะไรนะ
โอ้
อ่าภรรยา
พยายามปอกปอก
ปอพยาปอกปอก
อะไรเออแย่อ่าอ่าบ้านเราเรียกอะไร
ตามฮุง
เออแย่ตำฮุงนี่แหละโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง
ฮะ
ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็เอาเอ่อ
เดี๋ยวถ้าถ้าปอกปอกใหม่สิ
อ่า
โกเลโกเล
แล้วก็เอาอะไรอ่ะเขียวเขียวเป็นเส้นๆอ่ะ มา
เอามาคือหมอมอด
มาคุยอ่ะ
คุย
ภาษาไทยมีฮอตคุย
เออ อะไรมันเป็นเส้นๆอ่ะเขียวๆอ่ะเทาหรือ
อากาศแบบนี้อยู่ได้ไหมนี่
โอ้ยหนหวยใช่อยู่ไม่ได้หรอกมัน
เออเออ
มันร้อนบ้านเรา
ไปแช่น้ำไหม
ฮะ
ไปแช่น้ำไหมมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
อุ้ยอ่างอุ้ยอ่างกุชชี่เหรอ
บัฟฟาโล
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ buffalo อยู่นั่นน่ะ ไปแช่กับ buffalo
ทะเลสาบบัฟฟาโล
มวนค่ะพี่น้อง
เออ
แล้วก็อะไรนะผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มันกลมๆแดงๆอุ้ยอร่อยนะคล้ายๆเชอร์รี่อะไร
เล็บแมวเหรอ
ไม่ไม่
แอปเปิลเหรอ แอปเปิลใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่
ผมมาตัน
ตะกบ
ไม่
ต้องแรงเหรอ
ไม่ เบน
โอ้
โอ้บักเบน
ปวดบ่เป็นแต่แต่ฉันไม่เคยกิน
มาอือ
อ้าเด็ดพ่อพาพูด เออเบนเบนเหรอ
แล้วแล้วเคยกินไหมไอ้ที่มันเป็นตา
เป็นอะไรนะ
เขียบเขียบ
โอ้ยเขียบกินไม่เป็นกินเป็นแต่น้อยหน่า
โอ้ยหาเด็ก
อันเดียวกันไหมอ่ะ
เดี๋ยวมาตะไลมาตะละมุกนี่มาเขียบ
อะไรครับพี่น้อง
เขียบ
แล้วก็อันนึง
สาวมาเหรอครับสาวมาเมื่อวานนี่สวยมากเลยลูก
อันนึงก็กินไม่ค่อยเป็นหรอกอะไร ทันอะไรสักอย่างนี่แหละ
โกยเป็นโกยเลยเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ แล้วผลไม้ที่ชอบชอบอะไรเป็นพิเศษ
เห็นอยู่พ่อดูอยู่
ผลไม้ที่ชอบเหรอ
ใช่
สวยมาก
บักจัน
พ่อก็หล่อมาก
อ่าเคยเคยกินไหมไอ้ลูกเขียวๆอ่ะ
เอาเฮงๆปัง
ที่มันเกิดอยู่อยู่ตามท้องนาน่ะ
อะไรเนาะ
เกิดตามโพนน่ะ
เกิดตามโพนอะไร
โกดงโกดง
โอ้ย
อีหยังกับแม่
แม่บ่รู้จัก
บักโกดง
บ่รู้จัก
บักโกแหม
บักโก
ผลไม้ที่ชอบเหรอแม่
ใช่
อ่ะเขาอันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
เล็บแมว
โอ้ยนึกไม่ออกอ่ะแม่
ๆมะกอแล้วเคยกินมะกอไหม
โบสแบบ
ฮะ
มะกอ
อหย่างคือมาก่อเนาะ
ไม่ ผลไม้ที่ชอบเอออะไร อะไรส้มหมอส้มหมออะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ตีมันเป็นบากอย่าง สีเหลือง
พูดเป็นภาษาฝรั่งสิส้มมอ
ไม่รู้จัก ฮะ
ดัดดัดดัดดีดนิดนึง
ราจริตนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ซัมเมอร์
ๆมันยังว่าบักเบียนแน่นอนดี
หูจัก ฝรั่งหามันยังหูจักหอดบักเบียน
อ๋อเด็ดพ่อพาไป
โอ้เด็ดพ่อ
ชมสวน
โอ
เด็กพ่อพาไปช้มเด็กพ่อพ่อพาไปชมสวนบ่อย
ยน้องเมียเนาะ
อืมทำไมเนี่ยแบบหากินยากแล้วนะ
นั่นเนาะ
เขาไม่ค่อยปลูกกันแล้วอ่ะ
เอาคลิปนี้ก็ สนุกสนานเฮฮาพี่น้อง
ดอกเบนน่ะ
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คนสวย ฟังหน่อยลูก
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นำจักช่องเด้อพี่น้องขอบคุณนะคะ สนุกสนานค่ะ